ฮักน้องภู Official บ้านฮักน้องภูอันลำเพลิน Official ด้วยครับ ตอนนี้อยู่กับลุงบอโจด้วยครับ ตอนนี้
ลุงบอโจบอกเลยบอกของแท้ได้ลุงบอโจของแท้
ลุงสมานนามวงศาด้วยครับ
เออนั่นน่ะนั่นน่ะ แม่น
นี่ครับ
เจ๋วเลยวะ วิธีการทำงานของลุงสมานเบื้องต้น
เมืองครับเมืองวิธีการทำงานของลุงสมานครับ
สู่งานบ่นี่เห็นเบื้องต้น
ครับ ทุกคน
เห็นบ่ล่ะ
มีลุงมีอะไรบอกกับพ่อแม่พี่บ่
โอ้ขอบคุณที่ติดตามนะ
ครับ
นี่ลุงบอสโจนะนี่ลุงบอสโจ
ครับ เนี่ย <laughs> ไลฟ์สด
ลุงเอาไปที่งานสะพานแพงนั่น
ทีมงานสะพานแพงครับนี่เด้ทีมงานสะพานแพงครับเนี่ย
โอ้
ครับ ยังเอายังอีก <laughs> โอ้
ไปเอาคุณมาบ่
ฮะ
ปลา คุณ ขึ้นมาเลยเดี๋ยวบ่
เกี่ยวผมอะไรบ่ โอ้โหตัวข้างในนะ ข้างในนะ
แม่นปลาเด้
นี่นะครับการทำงานของเพิ่น ครับครับ
เป็นวิศวกร
ว่าอันไลฟ์สด
มาญาติจะไล่ให้ญาติจะไล่ให้
คือสีอ่ะ
เออไปซอยตาเลย เออไป เออ เออ เนี่ยว่า ไล่สดวันเถอะ
ไลฟ์สด
ไล่โดนมาได้แต่ผู้
ไล่โดนได้ไล่มาที่อยู่ครับตัวนี้มันเป็นของอันสองผู้เลย
เอาเตี้ย
นะครับลำเพลิน Official
เออเออ ถอยถอยเด็กถอยไปทางนู้น หนูถอยหนูถอย
ถอยนะถอยนะ
เออเออ ดีนะบอกคุณมาซอยได้ทุกเรื่องไหม
ครับ
ยกขึ้นบน เออ เออ มันแห้งดีกว่าบักอันนี้ ทับมือทับมือตา ทับมือตา
ไม่เลยลูกตาไม่ไม่เสีย อันนี้
โอ้โอ้เออเออเออ เออ ทับค่ะ
ได้แล้ว
อ่ะ
ตอนไม่ไปเล่นกับพี่ธันวาเหรอ
อืม
บนออกรถออกเนี่ย
มึงปิดได้ป่ะเนี่ย
พี่ยัง
ปิดไอ้นี่ได้ป่ะปิดไลฟ์ได้ป่ะเนี่ยเดี๋ยวปิดได้ป่ะเดี๋ยวค่อยทายไหม
ปิดไล่ปะไล่ปะ
ปิดกำลังไล่อยู่นะ
ครับปิดได้ปิดได้ตัวนี้ โอ้ คนแช่บางหลายเลย